สบายดีพี่น้องทักทายสบายดีสบายดี เอฟ ซี เบอร์สุขุสุคนที่ติดตามรับชม เอาอีกแล้วน้องเนยนี่เบียนใช่เบียนครัวอีกแล้วพี่น้องเอ้ยสิบ่ไปโรงเรียนอีกแล้ว ลงเมื่อเที่ยงนะแม่บอกให้ ล้างหน้าแปรงฟันไปโรงเรียนเด้อ ไปอีกแล้วไปน้ำแม่อีกแล้วพี่น้องเอ้ย ลงเที่ยงพู้นแหละหอดเวลาไปโรงเรียนยังบ่ขึ้นมาอยู่ เราก็สิมาเก็บบักบัวเพชรอาหารเช้าพี่น้องเอ้ย นี่บักบวบงามๆเลยเราจะเก็บไปขัวใส่กับเนื้อ บอกว่าไปโรงเรียนเด้อมื้อนี้ไปว่าบ่ไปอีกเลย สองหมาก ก่อนสิไปหาหมอพี่น้องเอ้ยนี่เก็บพัวทิ้งไข่กับบักบวบ งามงามพอดีอันขัวใส่เนื้อ ใส่กะหล่ำกระแซ่บคือกัน ไปพี่น้องกันไปเฮ็ดกิน ล่าสุดย่านเป็นบ่ได้ไปโรงเรียนจนได้ไปห้องเอาพี่น้องเอ้ย กำลังสิเตรียมตัวไปโรงเรียน บ่อยากให้ขาด อืมเอา ไปไว้เด้อมันหอดเวลาเลยเด้อเจ้าของบ่มา ลงเกี่ยวขาวอยู่มั้ย ลงเกี่ยว ย่านเพิ่นบ่ได้ไปหวยว่าไว้ไว้ไว้ มือโดเห็นอยู่
เห็นแล้ว
มันอยู่ไสเดี๋ยวนี้
มันอยู่หลุม
อืม ใส่ใส่สะบัดก่อนเครื่องน่ะ
จักดีหมูไปเลยบอกเลย
ถ้ายังตูบอยู่ โอ้ยแม่น้ำอะไรจะสิเฮ็ดอะไรให้
ยาหลอดใต้หรือมันเศร้าอยู่ไหน
น่าสิหยอดให้มะ นั่นลง แล้วใส่เชืองก่อน นางกำลังเตรียมตัวสิไปโรงเรียนพี่น้องเอ้ย โอ้เนาะ ทักสิหาไม่ใช่บัด
แต่ ตอนตอนนั้นตอนไปหาหมอนะตอนเที่ยง
ตอนเช้าแหละไปข้าวหนึ่งก็มา
แล้วก็คนที่ออกเลย
พอดีออกเลยว่าซั่น เมื่อคืนนี่ก็เจ็บจนหอดเที่ยงคืนพี่น้องเจ็บแบบเจ็บเล่นๆนะสิเจ็บแห้งกับบ่แห้ง
แม่แม่ แม่คือในเพศผู้พี่นอนเนี่ยค่ะ
เมื่อคืนนี่ไผละมือหายจ้ะ ไผหายนะ โอ้ยพอเข็มว่าสิได้โยนเนยลงตารางแล้วพอเข็ม เพราะว่าลูกแต่เก่านางบ่หายเพราะว่าเมื่อคืนนี่หาย อ้าวว่ะ ถ้าเลยถามว่าสิเมื่อนอนเที่ยงบ่ นั่งก็ก้มหัวลงไปอีกนั่งก็มาเบิ่งนางข้าวหนึ่งจื้ออยู่บ่ ถามว่า คันหายเอานี่แชลงไปส่งเที่ยงได้ว่ะคันหาย คันบ่หายจังหายนอนนำทับดีๆคอเสือ สิใส่สินนี่ไป เอออยากใส่ก็ใส่เบ้อเบ้อเข้าเสือนี่ มันพับเขาใน <laughs> เดี๋ยวสิหยอดตาให้ บ่ใส่บ่เสือซับที่ผู้ใหญ่ใจดีฝากมาให้
ใส่กันได้
บ่ใส่ก็ได้เพราะว่าเขาแล้วแล้วเขาถอดนะพี่น้องเอ้ย แล้วเขาถอดเลนแล้วก็ ที่เพิ่นฝากมาให้นะมันได้ครึ่งโตเดมโซมันโซสะดือ พับลงดีๆขอเสือ ได้เงินจากพัน
จากไหนหาบนดาบ
เอาแล้วนี่เงินนี่
เงินหาพัน
หัวคือเอาไปลายแท้เฮ้ย
อ่ะห้าหาพันเด้
เอาหาพันเบิ่งดูเงินน่ะเอาไปจากพันอย่าเอาไปลายลาย
ห้าพันกีบก็ไปหาพัน
เบิ่ง
สามพัน
เออโอเค พัน
มันจะคิดปุ๊บจุ๊บตังปันเด้
จุ่มน้ำปั่นชื่อน้ำปั่นบ่ อืม รูดซิบรูดซิบ อืม ไป แล้วเจอกันเด้อ
โดย
โดย มาหยอดตาให้ก่อนมะตาบวม จกเอาข้าวเหนียวฮ้อนๆให้น้องเนยเอาไปโรงเรียนพี่น้องเอาไปกินอยู่โรงเรียน นางก็มาปอกไข่สิเอาไปกินอยู่โรงเรียน ฮ้อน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 ใส่ถุงใส่ถุง เออกำลังสิไป ไปยามันเดี๋ยวไปนำเก็บเอง นะ ใส่ถุงขอดไว้เขานะมันสิเย็น
มันสิฮอต ฮอตมันเปื่อยดิ
มัดปากถุงไว้ เออ เลิกเฮียนแหละมาเด้อ
โดย
เลยได้ไม่นำสิถาเด้อ
โดย
โอเค ถาเบิ่งว่าสิมาหรือบ่มาหามไปเริ่มไปเลยได้ โอเค
เอาเอา
เลิกเฮียนเลยรีบๆมาโลด
ถ้าพี่กอดมันเป็นปะ
เด้อเบิ่งสิขอดให้นะ
กอดไปยุ
ถือไปบลายยังกินบ่เบิด ทำนี่กับพ่อแหละ กับไข่หน่อยหนึงไปโลด
งัดกันปะ
ไปพออยู่โรงเรียนบ่มีข้าวให้กินยันหิวตอนเที่ยง เลิกเรียนก็กินมาเลย
พ่อจะคืนมากินข้าวปะ เออ เอ้ย บาย
บายบายจ้า
บาย
บายบายตั้งใจเฮียนเด้อ เลย ไปแล้วพวกพี่น้องรีบๆไปแล้ว ไปโรงเรียนปั่นไปเอง แค่บ่ห้องตามนี่ก็โหยบ่มาจากเถื่อบ่ทันโรงเรียนไปเลย จนได้ห้อง เอา <laughs> เสื้อผ้าบ่ดาวก็มีแต่ขี้ตมมาก็ขึ้นมาแต่เกี่ยวเขา
สบายดีเด้อพี่น้อง
น้องเนยก็ไปโรงเรียนแล้วน้องเนยก็ได้ ไปซื้อน้ำปั่นเนาะฝากผู้ใด โอ้ยว่ะ <laughs> เพื่อหมอเทียมกันละลายบ่เลยว่ะ
ขวมเหียเบิด
อืมความเหียเบิดลืมบอกนางซะ
เงินน่ะก็เหียเลยใช้เหียอีกหรือบ่
ให้ซื้อน้ำปั่น เรื่อยก็ไปโรงเรียนพี่น้องเอ้ยน้องลีดก็ได้ ไปโรงเรียน
ล่าสุดพี่น้องคืนนี้พากันหาโทรศัพท์จนดึกจนดื่น
จนไปนอน หายัง
ยัง
ฮะ
ยังบ่เห็นอยู่เด่น
ยังบ่เห็นเด้อแต่สงสัยนั่นคือ คือยังบอลนึงที่มันบ่ทันได้หาน่ะกล่องเสื้อผ้าปกตินะเฮาใส่ในกล่องเสื้อผ้าไว้ ถ้าหาบ่เป็นประสาทได้อพี่น้องเอ้ยเดี๋ยว มีเวลาสิหา โทรศัพท์ผัดสำคัญแน่นะพี่น้องเอ้ย
เวลาพี่น้องโอนเงินเขาเฮาก็รู้จักเด้เฮาก็ใช้เครื่องนี้แหละไปถอนนะ ถอนเงินแบบว่าค่าขนมขนม น้องเนยก็ต้องรู้จักเครื่องนี้แหละไปถอน
แม่น
ถ้าบ่มีเครื่องนี้ก็ถือว่าจบพี่น้องเอ้ย ก็บ่รู้จักเงินออกเงินเขาเลยบัด
อืมเดี๋ยวสิหาเบิ่งก่อนว่ามัน บ่มีในเที่ยงเฮาแท้ๆก็สิได้ ยากแม่น้องเทนอีกแหละ จะว่าคิดกันจนเนาะดาว จนว่าสิเที่ยงคืนเลยพี่น้องเอ้ยจนพากันนอนนะ
กว่านี่ผัด เอาไปฟังเพลงเขาบ่ได้เอาไปเครื่องแดงเพราะว่ามันบ่มีเน็ตเลยบ่เอาไป
อืม เอาเครื่องขาวไป
เครื่องขาวไป อยู่เที่ยงกับน้องนางเอาอยู่เที่ยงนะก็ได้อยู่เที่ยงบ่ค่อยได้ไปไสดอกอยู่ในเที่ยงประจำนั่นแหละ
ที่ลงไปในเมื่อวานแค่เสี้ยววินาที บ่ฮอดครึ่งชั่วโมงส่ำนะเนาะก็ย่างลงไปน่ะ ก็ขึ้นมา
มันบ่เป็นไปบ่ได้นะมันสิเสีย
จังหวะแหละ
โทรศัพท์น้องหลีดกับโทรศัพท์เครื่องนั่นก็สามเครื่องเรียนกันอยู่คือสิมาจับแม่นได้แต่เครื่องแดงนะ
จังหวะอยู่ หรือว่าตัวเองลงไว้บ่ มาคิดหน่อยคิดไงแต่ประสาทปานนั้นบ่ตัวเองก็ได้ หากแต่เก่านะ สิป้าไว้อยู่แถวอัน ขางกองกองเครื่อง กองเครื่องกับคือว่าแล้วเมื่อคืนกับจกจกหากับบ่เห็นแต่ว่าก็ยังบ่ได้เทคักหั้นนะ
ยันเรียบร้อยนะเบิ่ง
จากจังไดแหละมันก็มีสิทธิ์
หรือว่าตกตารางแล้วคนเก็บไปบ่
บ่อีโดค่ะไปบ่
บ่แน่กันได้ว่าของขี้อันนี้ก็ได้ก็โพดกับโพดคือกันมันขี้ดื้อ
เกิดกับผู้ไปเอ็นลักไปเสื่องไว้อยู่กอไผ่ผู้ใด
ถ่ายกินข้าวก็ถ่ายกินข้าวบัดนี้
อืมพอดีต้มต้มกบน้ำพี่น้องเอ้ยนี่
สวยก็สวยแหละพี่น้อง สวยก็บ่จักขึ้นมาบ่
โอ้ยมันสิแห้งเลยเด้อทนเอ้ย กบจ้ะนี่ มันเบิดน้ำเลย ขัวเนื้อไปเลย เอาเนื้อลงไปเลยพี่น้องเอ้ย ขัวใส่กะหล่ำใส่บักเล่น นี่แบบเอา ใส่กะหล่ำลงไปพี่น้อง กินข้าวเช้า กินข้าวแล้วก็ไปหาหมอเลยเนาะ
อืม
หมอเฮ็ดอย่างอื่น
มีแพ้แล้วเต็มมีลม
อืมใช่เบิดซะเฮ้ยเอาบอกมาตัดออก
ไม่รู้นะ มันแพง
กระหล่ำก็ยังแพงบ่อยากได้บักบวบไปได้จังหมังนึง ปาดลูกให้นะ ไว้โต๊ะขี้ดินดอกเขาเอานะ ใส่บักบวบลงไปน้ำไปหน่อย บวบก็สดๆจาก ต้นจากเครือ
ไปซื้อแยงเลย
ชาวบ้านซื้อแยงอีกบ่
อืมเงิน
บอนกองเขานะเต็มเลยพี่น้องเอ้ยบ่มีบอนกองเขาแล้วตอนนี้ เพราะว่าร้านเฮามันบ่ใหญ่เด้ พี่กายนี่มากองอยู่จนเต็มอันน่ะเนาะ ปีนี้มาลุ้นน้ำกันสิได้หน่อยหลายๆส่ำใดกะ ที่แน่ๆก็ขอให้ได้ หลายกว่าปีกายก็ยังไข่เพราะว่าปีนี้ลงทุนไปหลายพุยก็เบิดไป แปดพันแล้วบอก
แปดสอง
ไปกระสอบพี่น้องเอ้ยกระสอบหนึ่งก็ไป เกือบพันนะนะกระสอบหนึ่งอะเนาะ เก้าร้อยเก้าร้อยห้าสิบบางเทื่อก็กระสอบหนึ่ง พี่น้องเอ้ยแม่มลงทุ่งนากะเรื่อง เนี่ยก็ขึ้นมาเตรียมเอาเขา อีโด อีโด มึงว่าไปคาบโทรศัพท์ไปน่ะ ยังบ่เห็น ภายในหาคักบันไดหาเกิงก่อน พอกันใหม่คลิปหน้าป้าลุงเลยขอบคุณที่ติดตามรับชมเด้อ <laughs> โทษบัก